เปิดเหตุผลทหารไทยไม่ตอบโต้เขมร ยิงป่วนฐานภูผี ที่แท้คลำหาพิกัดจ่อเปิดฉากรบไทยค่ะ จ่าไอซ์เผยเหตุผลทำไมทหารไทยไม่ตอบโต้ หลังเจอเขมรลั่นปืนเล็กใส่ฐานภูผี ที่แท้คลำหาพิกัด ล็อกเป้าถล่มปืนใหญ่ใส่ไทยค่ะ สืบเนื่องจากวันนี้ค่ะกองทัพภาคที่ 2 ตรวจพบทหารกัมพูชายิงปืนเล็กยั่วยุเข้ามาในพื้นที่ฝ่ายไทย ปัจจุบันยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยกองทัพบกได้รับรายงานจากกองทัพภาคที่ 2 เมื่อเวลาประมาณ 13:20 น.ตรวจพบทหารกัมพูชาทำการยิงปืนเล็กจำนวน 3-5 นัด เข้ามายังแนวลวดหนามป้องกันตัวเองของฝ่ายไทย ในพื้นที่ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ทั้งนี้คาดว่าเป็นการยิงเพื่อยิงทดสอบปฏิกิริยาการตอบโต้ของฝ่ายไทย ทั้งนี้ฝ่ายไทยไม่ได้มีการยิงตอบโต้ และยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ ล่าสุดทางเพจจ่าไอซ์ทัพฟ้าได้โพสต์ข้อความถึงประเด็นไทย โดยได้ระบุไว้ว่าคลายข้อสงสัย ทำไมทหารไทยไม่ยิงตอบโต้ เพราะเราย้ายคูเลตย้ายป้อมปราการใหม่ มันเลยยิงปืนเล็กเพื่อให้เราตอบโต้ จะได้รู้ตำแหน่งที่อยู่เรา แล้วยิงปืนใหญ่ใส่เวลาเกิดเหตุปะทะ มันเป็นยุทธวิธีทางการทหารครับ คลำหาทางเพื่อยิงปืนใหญ่ใส่ จำเอาไว้ที่เราไม่ตอบโต้มัน พร้อมทั้งมีรายละเอียดว่ามันไม่รู้ตำแหน่งที่ตั้งของป้อมเรา เพราะเราย้ายตำแหน่ง มันก็เรียนยุทธวิธีทางทหารมาเหมือนกัน มันมีแนวโน้มที่จะเปิดเราในไม่ช้า มันอยากจะรู้ที่ตั้งป้อมของเราที่ฝังอยู่ในดิน มันเลยยิงปืนเล็กใส่ เพื่อให้เรายิงตอบโต้ และใช้กล้องส่องดูเพื่อหาพิกัด ถ้าได้เรียนมาจะรู้ว่าแค่ได้ยินเสียงก็รู้ระยะว่าอยู่ไกลเท่าไหร่ มันไม่ได้ยิงมาจากฐานของมัน มันใช้วิธีคลานมา เราเลยไม่รู้ที่ตั้งมัน ถ้าเรายิ่งตอบโต้ไป เราจะอยู่ในจุดประจำฐานพลปืนใหญ่ มันจะรู้ทันทีว่าเราอยู่ตรงนั้น อันนี้เป็นยุทธวิธีนะครับ อย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวรายงานจากพื้นที่ชายแดนอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษว่าสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชากลับมาตึงเครียดอีกครั้ง หลังมีข้อมูลจากแหล่งข่าวด้านความมั่นคง ยืนยันว่ากองกำลังทหารกัมพูชาได้เคลื่อนย้ายอาวุธหนักประเภทจรวดหลายลำกล้อง BM-21 หลายคัน เข้ามาประจำการในพื้นที่แนวชายแดนฝั่งกัมพูชา ตรงข้ามเขตไทยอย่างเร่งด่วน ตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ แหล่งข่าวระบุว่าจรวด BM-21 ซึ่งติดตั้งบนรถบรรทุกสามารถยิงจรวดได้ครั้งละ 40 นัด ในเวลาไม่กี่วินาที ครอบคลุมระยะยิงกว่า 20-40 กิโลเมตร ถือเป็นอาวุธยุทธวิธีที่ใช้กดดัน และตัดขวัญฝ่ายตรงข้ามได้อย่างรุนแรง การนำเข้ามาประจำการใกล้ชายแดนจึงเป็นสัญญาณเตือน และแรงกดดันต่อฝ่ายไทยโดยตรงค่ะ การเคลื่อนไหวครั้งนี้สร้างความตึงเครียดอย่างหนักให้กับเจ้าหน้าที่ไทย โดยเฉพาะในเขตอำเภอกันทรลักษ์ ซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังทหารไทย ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ขณะนี้แม้จะยังไม่เกิดการปะทะนะคะ แต่สถานการณ์ถือว่าเปราะบาง และต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ เพราะการนำอาวุธหนักเข้ามาเสริมกำลังในแนวหน้าเช่นนี้ เป็นสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง นับตั้งแต่เหตุปะทะรุนแรงหลายปีก่อน